สวัสดีเพื่อนๆครับ วันนี้คู่รัก YouTube ก็ อุปกรณ์เสริมครับนี่เป็น ขาตั้งกล้อง นะครับ บอกเลยเดี๋ยวจะหาว่าอ้าว สั่งอะไรมาแล้วยังไม่รู้อีก <laughs> นะครับก็ถือว่ามารีวิวขาตั้งกล้องอันใหม่นะครับนี่เป็นอันที่สองที่ผมเคยใช้นะครับ จริงๆเนี่ยเป็นอันที่อันที่สามแล้วแต่เดี๋ยวจะให้ดูนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูว่าอันที่สองคืออะไร อันที่สองคือตลาดนัด นะครับอ่ะนี่แกะให้ดูนะครับ นี่ครับก็อันนี้ที่สั่งซื้อไม่ใช่อะไรครับ มันดูผมเห็นคนอื่นเขารีวิวใช้แล้วมันกระชับ นะครับมันกระชับมันประหยัดพื้นที่เห็นไหมมัน มันสามารถหดลงมาได้ เดี๋ยวเราจะแกะดูไอ้ตรงนี้หัวต้องซื้อเพิ่มนะครับแต่ว่า หัวเดิมที่คุณภรรยาผมซื้อมาเนี่ยมันมีอยู่แล้วนะครับยี่ห้อเนี่ยออกเสียงว่ายังไงนะครับเนี่ย ถ้าเป็นอังกฤษก็อะไรล่ะ Ulanzi ใช่ไหม Ulanzi Ulanzi นะครับ Ulanzi นะน่าจะเป็นภาษาจีนนะครับ Ulanzi แล้วกันนะครับไม่รู้ว่าแปลอะไรนี่รีวิว อ่ะเดี๋ยวไปแกะพร้อมๆกันครับ ก็ถือว่า เขาไม่ได้เอาอะไรกันกระแทกมานะเพราะว่า มัน อยู่ในกล่องของมันอยู่แล้วนะครับ แกะไปพร้อมๆกัน เมื่อกี้ขนส่งมาส่งนะครับผมสั่งทาง Lazada นะครับ ราคาก็หลักร้อยนะครับ ขนส่งมาส่งนี่ผมเอาสเปรย์ฉีดรอบกล่องเลยนะครับนี่ มีใบ น่าจะเป็นใบ Blog Master Plan Facebook นะครับมี Facebook ด้วย อืม ใครแปลออกนะครับอันนี้ Give Away Tuesday Ideas for Product นะครับ Co-design with us นะครับ รู้แปลอะไรครับอ่านสุ่มสี่สุ่มห้าไปนะครับก็คงจะเป็นเพจของเขานี่แหละนะครับ อ่ะ นี่ก็น่าจะเป็นสติกเกอร์ อ่าสติกเกอร์ Ulanzi นะครับไม่ใช่อีซูซุนะครับว่ากันนะครับอันนี้ นี่นะครับ นี่ครับ ไม่เคยใช้เขาแกะยังไงอะแกะงี้ออก อ้าว บ้านนอกอีกนะครับไม่เคยใช้ของดี น่าจะแหกอ๋อแหกได้เลยครับ แหกได้เลยครับนี่ครับ แหกแล้วก็ตั้งได้เลยครับ เวลาถือมันก็จะดูกระชับมือนะครับ เนี่ย ถือกระชับมือเพราะว่าอันเก่าที่ผมใช้อยู่นะครับที่ผมซื้อมา สามสี่ ปีนะสองร้อยสามสิบห้า บาทอันนั้นก็ยังใช้ได้นะครับเป็นขาแบบเกลียว เดี๋ยวจะไปรีวิวให้ดูนะครับอันนี้มันโอ้โหแกนกลางนะครับเนี่ย ตั้งบนโต๊ะทำงาน ก็ดูมั่นคงดีนะครับ ครับดูมั่นคงดี ส่วนตรงนี้ก็เป็น เขาเรียกอะไรแหละเป็นเป็นลูกกลิ้งเหรอ นะครับเนี่ยก็หมุน นะครับคลายเกลียวก็ ปรับได้สามร้อยหกสิบองศานะครับมุมตั้งแนวตั้งแนวนอนนะครับ ก็จะล็อกก็ขันในตัวนี้แน่นหน่อยหนึ่งนะครับ ส่วนในฝั่งนี้นี่น่าจะเป็นตัวอุปกรณ์เสริมนะครับ ใหม่นะครับนี่ เห็นไหมครับ น่าเป็นอุปกรณ์เสริม แต่ว่าผมไม่ต้องใส่ครับผมต้อง แหกปากเอาครับผมไม่ค่อยชอบ แต่อนาคตก็ไม่แน่นะครับ นี่ครับเผื่อออกนอกสถานที่ครับไปทำคลิปนะช่องข่าวช่อง คู่รัก YouTube ก็ถือว่าดีนะครับมันไม่ต้องแบบ เลื่อนเข้าเลื่อนออกหุบปุ๊บมันก็สามารถแล้วก็ที่สำคัญมันพกพาสะดวก นะครับพกพาสะดวก อันนี้ไม่รู้แพงไปหรือเปล่านะ สี่ร้อยยี่สิบ สี่ร้อยยี่สิบเอ็ด บาท สี่ร้อยยี่สิบ บาทนั่นแหละครับ ก็ประมาณนี้ ส่วนหัวเดี๋ยวไปดูผมจะเอาหัวเก่าใส่ได้ไหม นี่ครับ เป็นหัวที่คุณภรรเธอคุณภรรเธอคุณภรรยาเขาสั่งมา จะเข้ากันได้ไหมนะครับเดี๋ยวลองหมุนดู น่าจะได้นะครับ นี่ครับจับเกลียวไว้หน่อยนะครับจับเกลียวไว้นิดนึง เห็นไหมครับ ก็ได้อยู่เนาะ ล็อก ปึ๊บ ได้ครับ อันนี้เราก็เอาโทรศัพท์นะครับโทรศัพท์เราก็เอาแนวนี้ได้ นี่ก็ถ่ายแนวนอนได้นะครับถ่ายแนวนอน ถ้าแนวตั้งถ้าแนวตั้งเราเสียบโทรศัพท์ไปแบบนี้แหละครับแต่ว่าเรามาปรับตรงนี้ มาปรับตรงนี้ก็ยังไงล่ะ นี่ นี่ก็เป็นแนวตั้งนะครับเห็นไหม โทรศัพท์เราก็จะอยู่แบบนี้ ก็จะเป็นแนวตั้งแบบนี้ อ่า ก็โอเคนะครับ ดูแข็งแรงดีนะครับ ดูแข็งแรงดี เวลาถือ มีไม้จับนะครับ เราก็ไม่ต้องจับโทรศัพท์ มันก็อาจจะสั่นน้อยหน่อยนะครับ ซื้อไม้กันสั่นไม่มีตังค์ครับ แล้วก็ผมคิดว่าสำหรับผมไม่จำเป็นครับ ไม้ไม้กันสั่นไม่จำเป็น ก็ล็อกตรงนี้นะครับ ล็อกตรงนี้ไม่ให้ไม่ให้ไอตัวลูก ลูกกลิ้งตรงนี้มันเคลื่อนตัวนะครับนี่เห็นไหม แข็งแรง โอเค นี่ครับเห็นไหมครับ ยืดได้ด้วยนะครับ นี่ ยืดได้ด้วย ยืดได้ด้วย ก็ถือว่าโอเคนะครับ สติกเกอร์เมื่อกี้ติดเรียบร้อยนะครับ ไม่รู้จะไปติดไหนติดขานี่เลยนะครับ นี่ไม้บรรทัด เทียบกับไม้บรรทัดนะครับ นี่ยังยืดได้อีกนะครับ เนี่ยเห็นไหม ตรงข้อนี้ไหม เนี่ย นะครับ ยังยืดยังยืดได้อีกนะครับ ยังยืด เดี๋ยวดูในกล่อง ปกติ ยี่สิบสอง เซนก็สามารถยืด ยืดขึ้นได้อีก นี่ครับ นะยืดขึ้นได้อีกก็เกือบเท่าตัวแล้วครับ นะเกือบเท่าตัวก็อาจจะได้ถึง อันนี้ไม้บรรทัด สามสิบ เซน ครับไม้บรรทัด สามสิบ เซนอันนี้ก็ขึ้นมาได้อีก ประมาณนี้ สวยงามนะครับ ถือว่า ผ่านครับ เยี่ยม เดี๋ยวทีนี้ไปดูว่าขาตั้งกล้องของผมที่ผมใช้งานอยู่นะครับ มันมี อันไหนบ้าง นี่เป็นอันแรกครับ อันนี้เป็นอันแรก อันนี้หัวเปลี่ยนนะครับ หัวเปลี่ยน คุณเธอซื้อมา สองอันนะครับ ก็ใส่อันนี้อันนึงนะครับ แล้วก็อีกอันเมื่อกี้ที่ลองเอามาใส่ นะครับ นี่เป็นขาเก่านะครับเนี่ย ยืดได้หดได้ครับ ขาที่เรียกว่าขาอะไรล่ะ ขาก้างปลาเหรอ นะ ขาหนวดกุ้ง <laughs> แล้วแต่นะครับ ขาปล้องไม้ไผ่ เนี่ยนะครับ ก็สูงนะครับ เข้ากับผมสูง หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ผมสูง หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด ก็สามารถทำเป็นคลิปยืนทำคลิปได้นะครับ ยืนพูดยืนอะไรได้นะครับ สูงเหมือนกัน เห็นไหม สูงกว่าโต๊ะ อันนี้ยังยืดไม่สุดนะ อันนี้อันแรกครับ สองร้อยสามสิบห้า บาทซื้อมานี่สี่ปีแล้วใช้คุ้มมาก ยังใช้ได้อยู่นะครับ ร้อยเอ็ดเจ็ดย่านน้ำไปด้วยกันหมดนะครับเนี่ยไปทั่วประเทศมาแล้วขาตั้งกล้อง ส่วนอันนี้ครับที่ผมซื้อมาเพิ่มนะครับ อันนี้มันหนีบที่โต๊ะได้ นี่หมิ่นหมิ่นหน่อยนึงหนีบที่โต๊ะได้นะครับ แล้วก็ผมชอบมันตรงที่ว่า มันสามารถรับโทรศัพท์ที่ผมใส่เคสนะครับ ผมใส่เคสกันกระแทกไปทำให้โทรศัพท์มันใหญ่กว่าเดิม นะครับ มันใหญ่กว่าเดิม ถ้าเป็น ถ้าเป็นขาตัวนี้เนี่ยอาจจะต้องระมัดระวังนิดหนึ่ง เพราะว่ามันจะมันจะไม่พอดีเนี่ย เคสผมมันใหญ่ มันใหญ่ล้น ใหญ่ล้นอันนี้มานะครับ มันก็เลยทำให้จะใส่ยากนิดหนึ่ง แต่พอ ผมไปซื้ออันนี้มาก็ ไม่ถึงร้อยบาทนะครับเนี่ยไปซื้อตลาดนัดครับ ตลาดนัดไม่ถึงร้อยบาทก็โอเคครับมันแต่ว่าเราต้องระมัดระวังอย่าสะเทือนถ้าโต๊ะสะเทือนปุ๊บอันนี้ก็จะสะเทือน เพราะมันไม่ใช่การสั่น ส่วนอันนี้คุณภรรยาเขาสั่งมาครับ ก็เหมือนกันกับ เหมือนกันกับอันนี้ครับนี่ เหมือนกันแต่ว่าอันนี้เนี่ยมัน เนี่ยเห็นไหมครับอันนี้เป็นพลาสติก แปลกแปลกแปลกอันนี้เป็นเหมือนเป็นเหล็ก นะครับดูแข็งแรงกว่าแต่ว่า ผมว่าการยืดหดมันเนี่ยนะครับการยืดหดของมันดู ดูเกะกะอันนี้เหมาะกับอยู่ในบ้านอยู่กับสถานที่นะครับไม่ไม่เหมาะกับการเอาไปใช้ข้างนอกนะครับ หมายถึงว่าไม่เหมาะกับการถือไปไหนมาไหนตะลงตลาดเนี่ยไม่เหมาะอันนี้เหมาะอยู่กับที่ ส่วนอันนี้ได้ นะครับแต่ว่า อันนี้เนี่ยเวลาที่พับเก็บ เห็นไหมครับขามันถ่างแล้วมันไม่ ผมว่ามันดูไม่เรียบร้อยแบบอันนี้นะครับอันนี้มันดูประหยัดพื้นที่เพราะว่าผมใช้งานมอเตอร์ไซค์ นะครับถ้าเป็นเป็นรถยนต์มันก็ไม่มีปัญหาแต่นี่ผมผมใช้มอเตอร์ไซค์ผมก็คิดว่าอันนี้มันน่าจะตอบโจทย์มากกว่า นะครับก็เลยสั่งมาเพิ่ม อ่ะขอบคุณทุกท่านครับนี่ครับ ขาตั้งกล้องในส่วนใหญ่ผมจะใช้ทั้งหมดนะครับผมจะใช้ทั้งหมดอันนี้ก็คุณภรรยาใช้บ้างอันนี้คุณภรรยาใช้บ้างเวลาเข้าครัวทำทำคลิป คลิปทำอาหารหรือว่าไปรีสอร์ทไปข้างนอกถ้าไปข้างนอกแต่ก่อนจะใช้อันนี้นะครับ นะครับพับรูดเก็บมันความยาวมันก็จะประมาณนี้ครับ ประมาณนี้รูดเก็บแล้วเนี่ยตั้งแต่นี้ถึงนี้นะครับรูดเก็บแล้วนะ อ่าแต่ว่ามันก็ยังดูเกะกะแต่ผมว่าอันเนี้ยใส่กระเป๋าก็ได้นะครับอืมง่ายดี เอาละขอบคุณทุกท่านนะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์คู่รัก YouTube Freedom ด้วยนะครับมีอะไร ที่จะเป็นชีวิตแบบเรียวๆของเราสองคนก็จะนำมาฝากท่านผู้ชมนะครับสวัสดีครับ